ฟอร์มส่วนตัวโอเคนะครับ แต่ว่าทีมก็เหมือนเดิมไม่ได้สามคะแนน
ก็เสียดายครับ อย่างที่ผมบอกไปครั้งที่แล้วว่าแบบทุกเกมมันยากเสมอ ยิ่งเกมเยือนด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆ ถ้าเกิดประตูที่สองมันได้มา มันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็อย่างว่าฟุตบอลอย่างเงี้ยแหละถ้าหนึ่งศูนย์แล้วยังยิงไม่ได้อีกก็จะมีมีโอกาสจะโดนตีเสมอ
ครับแล้วในเรื่องของการเล่นสไตล์บิวอัพขึ้นไปของของเมืองทองนะฮะ
ครับ
เราจะเห็นว่ามันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นครับ
ก็ที่ทุกคนเห็นนะครับ มันเป็นแนวทางที่ที่เราตั้งใจที่จะเล่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่า
อืม
คือพอด้วยความที่ฟุตบอลสมัยใหม่มันมีการ pressing เราก็ต้องไปพัฒนาการบิวอัพให้ดีขึ้นกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ย
อืม
คือหลาย ๆ ทีมก็แบบพยายามศึกษาคู่ต่อสู้อยู่แล้วใช่ครับ
ครับ
ผมว่าเราก็ต้องไปพัฒนาตัวเองให้ดีกว่านี้ครับ
ครับ ทีมจะกลับมาได้ไหมครับก๊อฟสามนัดสองคะแนน
ก็ตอนนี้มันก็เป็นเป็นช่วงวิกฤตเลย คือที่ผ่านมามันก็มีช่วงที่ลำบาก เราก็ต้องต้องพยายามให้มากกว่าเดิม ต้องผ่านไปให้ได้ครับ
ครับ ฝากถึงข้างหลังนิดนึงครับ
ครับ
ตามให้กำลังใจ
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาที่นี่แล้วก็ทางทีวีด้วยนะครับคือพวกเราทำเต็มที่แล้วครับ
ครับ อืม
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
โอเคครับ thank you ครับ